ตอนที่159อาจารย์ข้ากลัวแซ่เทียนเหวินที่สุดแล้ว หนานกงหลิวดูเหมือนสงบนิ่งแต่หน้าผากกลับมีเหงื่อผุดซึมเขาประเมินพละกำลังคนผู้นี้รู้สึกว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเป็นความจริงในใจยิ่งสั่นสะท้านกว่าเดิมอย่างมิอาจควบคุมติดที่หน้าตาของสำนักใหญ่อันดับหนึ่งในใต้หล้าจึงต้องฝืนใจกล่าวว่าท่านคือผู้ใดหรือ บุกสำนักหรูเฟิงยามวิกาลมีเจตนาใดข้าพูดไปหมดแล้วก็เพียงแค่มาเตือนท่าน อย่าให้บุตรชายท่านแต่งกับคนที่ไม่ควรแต่งด้วยเท่านั้นเขาพูดเช่นนี้ บรรดาอาคันตุกะต่างลอบชำเลืองมองกันอย่างอดมิได้เรื่องเย่หวังชีแห่งสำนักหรูเฟิงมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับซ่งชิวถงลือไปทั่วทุกหัวระแหงนานแล้ว กระชอนจนคนทุกคนรู้กันทั่วเกรงว่าผู้ที่ไม่รู้คงมีเพียงตัวหนานกงซื่อเองและยังมีหนานกงหลิวอีกคนด้วย เทียบงานมงคลถูกแจกจ่ายไปแล้วเมื่อหนังสือสมรสก็ออกไว้แล้วคิดเปลี่ยนใจยามนี้สำนักหรูเฟิงจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนริมฝีปากของหนานกงหลิวสั่นครู่หนึ่งก่อนจะเค้นเสียงเย็นชาบุตรข้าแต่งกับผู้ใดก็เพียงเขาชอบก็พอไม่รบกวนให้คนนอกตั้งกังวลคนชุดดำยิ้มเจ้าสำนักใจกว้างกลับไม่สนว่าหัวใจของซ่งชิวถงเป็นของสกุลหนานกงของท่านหรือว่าสกุลเยี่ยของเขากันแน่ซ่งชิวถงตกตะลึงโกรธเกรี้ยวสีหน้าซีดเผือกดวงตางามเบิกกว้างตวาดว่าท่านใจร้ายผู้อื่น ข้าจะใส่ร้ายผู้อื่นได้อย่างไรเจ้ากับเย่หวังซีเคยทำเรื่องดีอะไรไว้ย่อมรู้แจ้งแก่ใจเย่หวังซีไม่คิดว่าตนจะถูกอ้างถึงเขาอึ้งงันไปครู่ใหญ่กว่าจะเข้าใจว่าคนชุดดำคนนี้กำลังพูดเรื่องอะไรทว่าปฏิกิริยาแรกของเขาไม่ใช่บันดาลโทสะกับหัวเราะออกมาท่านพูดส่งเดชอะไรกันข้าไม่เคยพูดจาส่งเดชแต่นี่คือความจริงที่ข้าเห็นกับตาคนชุดดำแจกแจงออกมา ท่านช่วยส่งซิวถงออกมาจากหอเซียนหยวนโดยไม่เกี่ยงราคานี่คือสิ่งที่ผู้ฝึกบำเพ็ญทั่วหล้าล้วนรู้ดีซื้อคนงามกลับมาด้วยราคาสูงลิ่วคุณชายเย่ท่านมีจุดประสงค์ใดกันแน่เห็นนางน่าสงสารมิอาจดูดายเท่านั้น มิอาจดูดายได้ดีนักท่านช่วยนางแล้วปล่อยนางเป็นอิสระก็ได้จะให้นางอยู่ข้างกายทำไมทั้งยังให้นางตามท่านกลับสำนักหรูเฟิงรับนางเป็นผู้ติดตามหรือ แม่นางซ่งคือเบาะคนงามกระดูกผีเสื้อนี่เป็นสิ่งที่ชาวโลกต่างรู้หากข้าปล่อยนางจากไปนางคงถูกผู้ไม่ประสงค์ดีจับจ้องทันทีดังนั้นจึงพากลับสำนักหรูเฟิงหาที่พักแรมให้นาง ที่พักแรมหรือคุณชายเย่ช่างเป็นหลิวชยาหุยโดยแท้มีหญิงงามอันดับหนึ่งอยู่เคียงข้างทวันกลับไม่ทำอะไรเกินเลยแม้แต่น้อย วาจาของคนชุดดำค่อนข้างเยาะหยันแต่เย่หวังชีฟังแล้วกลับไม่มีสีหน้าละอายแม้แต่น้อยข้าถามใจไร้ละอาย แม้เขาจะกล่าวเช่นนี้แต่ทุกคนกลับไม่เชื่อคนทั่วไปมักอาศัยความรู้สึกและความเข้าใจของตนมาวัดจิตใจคนคนเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงหากพวกเขาได้ครอบครองเบาะคนงามกระดูกผีเสื้อต่อให้เลือดไหลออกจากศีรษะก็ต้องกอดคู่บำเพ็ญไว้กับอกหรือไม่ก็ตุนกินทันทีผู้ใดจะเชื่อว่าเย่หวังชีบริสุทธิ์ใจด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงส่งสายตาการสีหน้าฉายแววหยามหยันอย่างอดมิได้บรรยากาศที่เดิมกระวนกระวายกลายเป็นความสนุกสนานที่ได้ชมเรื่องส่วนตัวผู้อื่นอย่างเห็นได้ชัดนานกงซื่อสีหน้าหม่นทึมข้าว่าเจ้าเจตนาหาเรื่องฉวยโอกาสใส่ร้ายสำนักรู้เฟิงเราข้าแต่งงานกับผู้ใดเกี่ยวอะไรกับเจ้าไม่ต้องพูดแล้วเจ้ามาจากที่ใดไสหัวกลับไปที่นั่นซะคุณชายหนานกง ท่านไม่เข้าใจจิตใจคนดีเอาเสียเลยคนชุดดำเยื้องกรายในตำหนักใหญ่เขาเดินวนรอบหนึ่งพลันหยุดลงไม่ไกลเบื้องหน้าซ่งชิวทงเค้นหัวเราะใส่นางสองทีแม่นางซ่ง ฟูจินของเจ้าหน้ามืดตาบอดเชื่อเจ้าเช่นนี้มีหน้าเล่าเจ้าจึงหน้าไม่แดงใจไม่สั่นยืนอยู่ในที่แห่งนี้อาศัยว่าตนมีฐานะเป็นฟู่เหรินของฟูจิน ประมุขน้อยของแห่งสำนักรู้เฟิงสีหน้าซ่งชิวทงกลับไม่ได้สงบนิ่งเหมือนอีกสองคนนางเอ่ยอย่างลนลานท่านอย่าลบหลู่ความบริสุทธิ์ของข้าเจ้าของชายเย่มีความบริสุทธิ์อันใดให้กล่าวได้คนชุดดำเอ่ยอย่างไหลลื่น หลังจากเจ้ารับความช่วยเหลือจากเขาไม่นานก็ยินยอมปรนนิบัติเขาขณะที่พวกเจ้าสองคนนั้นพบกันเป็นการส่วนตัวคิดว่าไม่มีผู้ใดโดยรู้รอบเห็นหรือโดยรอบรู้เห็นหรือ หารู้ไหมข้ามองดูอยู่ในที่ลับตลอดพวกหากเจ้าไม่อยากให้คนรู้ก็อย่าทำเสียเอง ซ่งชิวถงตะโกนขัดจังหวะเขาทันทีท่านพูดจาส่งเดช หากข้าพูดส่งเดชเทนเจ้าต้องตัวสั่นข้าถูกรังแกข้า นางหันไปมองหนานกงซื่ออย่างตื่นตระหนกคุณชายหนานกงซื่อเดินเข้ามาอยู่ข้างกายนางปกป้องนางไว้ด้านหลังดวงตามืดมนหน้าสะพรึงเหมือนหมาป่าจ้องคนชุดดำเขม็งเจ้าอย่าได้ใส่ร้ายผู้อื่นใส่ร้ายผู้อื่นหรือไม่ข้าบอกเรื่องหนึ่งท่านก็รู้แล้วคนชุดดำยิ้มคุณชายหนานกงที่ต้นขาซ้ายของคนงามแซ่ซ่งคนคนนี้มีไฟแดงเม็ดหนึ่งใช่หรือไม่หนานกงซื่อได้ยินก็ตกตะลึงเจ้าเจ้าขนาดประมาณเมล็ดข้าวเห็นจะได้สีสันสดใสไม่ใช่แดงก่ำแต่เป็นสีแดงโลหิต หากข้าไม่ได้เห็นนางสำเริงสำราญกับคุณชายเย่กับตาจะแจ่มแจ้งถึงรายละเอียดบนร่างนางชนีได้อย่างไรนี่คุณชายซ่งชิวถงตระหนกจนทำตัวไม่ถูกดึงแขนเสื้อของหนานกงซื่อเอาไว้เอ่ยทั้งตากรอไม่ใช่ไม่ใช่เขาปรักปำข้าเขาต้องฉวยโอกาสขณะข้าอาบน้ำเจ้าอาบน้ำมีอะไรน่าดูคนชุดดำไม่สบอารมณ์เอ่ยขัดยาจังหวะนางมิสู้ไปดูผู้อาวุโสอี้เหิงแห่งยอดเขาสื่อเซิงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าจะดีกว่าหรือ เรื่องที่ผู้อาวุโสอีเหิงถูกศิษย์หญิงแอบดูขณะอาบน้ำก็เป็นเรื่องที่เล่ากันสนุกปากในโลกบำเพ็ญเพียรเวลานี้พอเอ่ยถึงขึ้นมาทุกคนก็รู้สึกขบขันที่ผู้ขวัญกล้ายังมองไปทางชูวันหนิงแวบหนึ่งแต่แล้วก็ต้องตกใจเพราะรังสีสังหารหน้าสะพรึงบนหน้าก้าวต่างก้มหน้าหลบตากันจ้าละวัน คนชุดดำวนรอบหนานกงซื่อกับช่งชิวทงพลันคล้ายนึกอะไรขึ้นได้ปรบมือยิ้มพลางกล่าวใช่แล้วใช่แล้วข้าก็นึกเรื่องขึ้นได้เรื่องหนึ่ง ปีนั้นตอนผู้ชายเยี่ยประมูลแม่นางส่งมาบนข้อมือแม่นางส่งมีชาติพรหมจรรย์ที่หัตถ์ทิพย์ลานหลิงแต้มไว้หากแม่นางส่งบริสุทธิ์จริงส่วนข้าพูดจาสกปรกใส่ร้ายนางฉะนั้นบนข้อมือนางต้องมีแต้มพรหมจรรย์นั้นอยู่เป็นแน่เขาเว้นช่วงยิ้มน้อยๆแม่นางเอ่ยแม่นางส่งที่หวาดกลัวจนสั่นไปทั้งร่างราวกับร่อนกระชอนแม่นางส่งหากเจ้าอยากล้างมลทินให้ตนเองมิสู้แสดงแต้มพรหมจรรย์ให้ทุกคนได้เห็นสักหน่อยเป็นไร นานกงซื่อกระจ่างแจ้งคันไปปลอบส่งชิวทงไม่เป็นไรเจ้าให้ทุกคนดูสักหน่อยเจ้าแต่ว่าเขากลับเห็นริมฝีปากที่ซีดเผือดจนไร้สีเลือดของซ่งซิวทงใบหน้าขาวจนเหมือนกระดาษตัวสั่นระริกนานกงซื่อชะงักไปผ่านไปครู่หนึ่งจะเอ่ยด้วยความแกร่งใจเจ้า เจ้าเป็นอะไรไปซ่งซิวถงคลายมือจากนานกงซื่อถอยหลังไปก้าวหนึ่งปิดแขนเสื้อเอาไว้ส่ายหน้ามาหยุดทั้งน้ำตาคลอไม่ได้ข้าไม่ได้ทำดวงตาหนานกงซื่อพลันเบิกกว้างราวกับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถึงกับพูดไม่ออกคนชุดดำเค้นหัวเราะยันเป็นอะไรไปไม่กล้าหรือไม่ใช่ไม่ใช่ฉะนั้นข้าก็ไม่รู้ ซ่งซิวทองทรุดลงกับพื้นอย่างสิ้นเรี่ยวแรงน้ำตาไหลรินลงมาราวกับสายฝนข้าไม่แน่ชัดข้าเองก็ไม่รู้ขอร้องท่านปล่อยข้าไป นางกำแขนเสื้อแน่นไม่ให้ผู้ใดเห็นแต่ท่าทางต้องการปกปิดเช่นนี้เท่ากับบอกทุกคนว่าแต้มพรหมจรรย์บนข้อมือของนางหายไปแล้วเหมือนที่คนชุดดำกล่าวจริงๆนางมั่นหมายกับผู้อื่นโดยสถานะของหญิงพรหมจรรย์แต่ยังไม่ทันได้แต่งงานแต้มแดงบนข้อมือกลับหายไปแล้วเวลานี้กระโดดตรงแม่น้ำหวงหัวกลางไม่สะอาดแล้วคนชุดดำกำลังจะกล่าวต่อพันยินเสียงเคร่งขรึมเย็นชาดังมาไม่ไกลใต้แสงไฟร่างชูวันหนิงหยัดตรงแต้มพรหมจรรย์บนข้อมือแม่นางซ่งหลายวันก่อนยังมีอยู่ไม่สอดคล้องกับท่านบอกว่าคนแซ่ซ่งและเยี่ยลักลอบคบชู้กันเกรงว่าท่านจะจงใจวางแผนให้ร้ายไม่รู้เพราะเหตุใด ในดวงตาคนชุดดำคล้ายฉายแววจนคำพูดท่าทางบีบคั้นผู้คนสลายไปทันทีกระหันเผชิญหน้ากับชูวันหนิงผ่านไปครู่ใหญ่คนชุดดำก็ถอนหายใจบางคนที่นั้นคล้ายรู้สึกตนฟังผิดไปบุรุษที่ไม่ครู่พ่นชอดหมายต้นอื่นจนมุมผู้นี้จูน้ำเสียงคล้ายจะลดลาวาศอกลงปรมาจารย์ชูกล่าวไม่ผิดแต่ไม่กู้ข้าไม่ได้บอกว่าก่อนหน้าคนแซ่ซ่งและเย่เคยมีอะไรกันมาก่อนเพียงแค่บอกว่าคนทั้งสองมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวหากพูดถึงช่วงนานรอบเป็นชู้กันจริงๆก็คงเป็นเมื่อไม่กี่วันก่อนเย่หวังซีพึมพำเหลวไหลชัดๆชูวันหนิงสีหน้าเคร่งขรึมเย็นชาน้ำเสียงดุดันวาจาไร้หลักฐานคำพูดของท่านเป็นจริงหรือเท็จให้ข้าไต่สวนเองท่าน ขณะพูดปลายนิ้วชูวันหนิงเปล่งประกายสีทองรูม่านตาของคนชุดดำพลันหดลงเบี่ยงกายหลบพ้นเทพศาสตราเทียนเหวินที่แหวกฝ่าอากาศออกมาอย่างรวดเร็วได้อย่างบุดบิดนี่ประจารย์ชูจะทำอะไรคนชุดดำทั้งจนปัญญาทั้งรู้สึกขบขันทักษะเขาดียิ่งแซ่หลิวของชูวันหนิงตวัดรัดตัวเขาไม่ได้ในทันทีเขาเองก็ไม่ตอบโต้ถูกแซ่หลิวชูวันหนิงไล่ตามไม่ลดละบรรยากาศที่ตึงเครียดรึกกึกกืออยู่แต่เดิมพลันเปลี่ยนเป็นหน้าขบขันแฝงความผ่อนคลายรางๆอย่าตีข้าข้ายังพูดไม่จบเลยหากท่านจะฟ้องร้องยายไม่ถอดหน้ากากพูดคุยคิ้วกระบี่ของชูวันหนิงกดตามเสียงเกรี้ยวหากท่านจะหากถอดข้าจะถอดให้ท่านดูภายหลังตอนนี้ไม่ได้ใหญ่จึงไม่ได้หน้าตาข้าอัปลักษณ์ใต้แสงไฟเช่นนี้เกรงทำผู้อื่นตกใหญ่ คนชุดดำหลบเทียนเหวินพรางหนีอยู่นานเห็นอาคมชูวันหนิงยิ่งอยู่ยิ่งดุร้ายก็พูดในใจว่าแย่แล้วเบี่ยงกายหลบเป็นหลังเสาไม้เลี่ยงการโจมตีเทียนเหวินที่แผ่ประกายสีทองไปได้พรางตะโกนก้องเย่หวังซีเจ้าเป็นยูชนวินยูชนไม่ใช่หรือวันนี้ข้าจะให้ใต้ล่ารู้โฉมหน้าที่แท้จริงของเจ้าเจ้าซื้อสตรีมาเป็นคู่บำเพ็ญบังคับซ่งฉีถงให้ปฏิบัติเจ้าเจ้าไม่คำนึงถึงศีลธรรมข่มเหภรรยาของผู้เป็นนายเจ้ามันเดรัจฉานสวมเสื้อผ้าหน้าเนื้อใจเสือเย่หวังซีฉุนขาดเลี้ยวไหลทั้งเพเจ้าพูดอะไรกันข้าพูดผิดหรือแต้มพรหมจรรย์ของซ่งชิวถงหายไปได้อย่างไรมีหรือเจ้าจะไม่กระจ่างคนชุดดำหลบพรางขึ้นเสียงดังวันก่อนนางคุกเข่าเบื้องหน้าเจ้าบอกว่านางว่าเป็นว่าที่ภรรยาของนานกงซื่อแล้วขอให้เจ้าโปรดเมตตาอย่าผูกพันกับนางอีกเจ้ากลับดึงดันไม่ยอมฟังเจ้ายังบอกว่าเย่หวังซีโกรธจนหน้าเขียวแล้วเค้นเสียงรอดไรฟันข้ายังบอกว่าอะไรเจ้ากุเรื่อง คำพูดที่เจ้าพูดเองก็ลืมแล้วหรือยังต้องให้ข้าเตือนความทรงจำตอนนั้นเจ้าบอกว่าคนชุดดำกระแอมไม่คอโล่งปรับน้ำเสียงเลียนแบบ <coughs> เย่หวังสีว่าแม่นางส่งข้าจ่ายเงินไปไม่ใช่น้อยกลับเป็นการตัดชุดวิวาให้ผู้อื่นเวลานี้เจ้าได้รับความโปรดปรานจากคุณชายนั้นกงแล้วก็จะตีจากข้าตัดความสัมพันธ์กับข้าเจ้าฟันหวานเกินไปกระมังสุดท้ายยังหัวเราะฮาฮาสามทีน้ำเสียงอนาพานอย่างยิ่ง เย่หวังซี มึนตึบ